แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบต่อสี่ครับถือว่าสูสีกันครับหนึ่งสองจังหวะขึ้นมาโก้ขึ้นมาให้เน่งเน่งโขกหยอดมาลูกนี้โอ้ยไม่ได้นะครับลูกนี้หนึ่งสองจังหวะโขกไปลูกนี้เอายังได้อยู่ขึ้นมาหนึ่งสองจังหวะขึ้นไปแก้เกมไหมลูกนี้เน่งลูกนี้โขกไปลูกนี้เอาลูกนี้โขกย้อนกลับมาออกครับลูกนี้โอ้โหน่าเสียดายเหลือเกินครับ โอ้โห นี่ครับราคาแฟนๆบอกว่าต่อห้าสี่แล้วณตอนนี้
มุมบ่มีแล้วนะ มุมไม่มีเลยตีออกได้ยังไง ตีหัว ตีหัวด้านหลัง
แต้มตอนนี้แค่สิบเท่าครับโอ้โหถือว่าสถานการณ์สูสีกันเหลือเกินจี้ไปที่ที่พี่ชายขึ้นมาพี่พรศักดิ์ขึ้นมายังได้อยู่หนึ่งสองจังหวะขึ้นมาแก้ไหมลูกนี้แก้ไขไหมลูกนี้เรียบร้อยเปล่าโอ้ยังได้อยู่ขึ้นมาโขกไปลูกนี้โอ้โหอ่าแล้วครับแดงร้องไห้ครับสูสีกันเหลือเกินนะตอนนี้แต้มสิบเท่าครับค่ายสวนสยามครับกับค่ายโคราชนะครับใส่กันครับ สิบต่อสิบแล้วครับตอนนี้ขึ้นมาจี้มาที่ โก้ขึ้นมาเด้งโขกย้อนหลังไปตรงนี้โอ้ยยังได้อยู่ไหมไม่ทันแล้วครับตอนนี้อ่าแล้วครับตอนนี้สถานการณ์ครับพลิกไปพลิกมาอยู่ครับต้องบอกว่าพลิกไปพลิกมา
สองสาม ไอ้สอง
แต้มตอนนี้สิบต่อสิบอยู่ต้องฟัง เน่งเป็นฝ่ายเสือไปขึ้นมายังได้อยู่หนึ่งสองจังหวะลูกนี้โคล้นมาแล้วลูกนี้โก้ทำไงโก้มาที่เน่งแก้ไขสถานการณ์โอ้โหติดเน็ตครับลูกนี้ โอ้น่าเสียดายครับลูกนี้ครับติดเน็ตไปเป็นไปได้ไงครับลูกนี้ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อ
มาจันไงทีเนี้ย
ยังครับลูกนี้แค่วอร์มครับ สิบต่อสิบครับตอนนี้ เสิร์ฟมาจี้มาพี่พรศักดิ์เสิร์ฟมาให้ที่โก้เน่งโขกไปตรงนี้ ลงครับเป็นแต้มของนะครับเป็นแต้มของทางฝั่งค่ายสวนสยามครับณตอนนี้ อ่าครับสิบเอ็ดต่อสิบแล้ว
อะไรเนี่ยไม่ไรช่างมัน ไปหกพัน ตูนนี่ตูนตูนตูน
อ่าแล้วครับตอนนี้ ขึ้นมายังได้อยู่ขึ้นมาหนึ่งสองจังหวะขึ้นไปลูกนี้ หยอดไปด้วยโอ้โหเสียครับตอน
แอดหน่อยพี่ลุกขึ้นแต้ม
ก็ก็อยู่ฝั่งนู้นไง สิบต่อสิบเอ็ด จีไปลูกนี้โอ้โหยังได้อยู่ขึ้นมาไกลไหมลูกนี้โอ้ยไกลครับลูกนี้โขกมาโอ้โหแตกครับลูกนี้ จีมาหนึ่งสองจังหวะขึ้นไปยังได้อยู่ โขกไปลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้ถือว่าเกมเบียดกันเหลือเกินครับ ที่จุดหัวใจครับตอนนี้ ใครจะทำได้ดีกว่ากัน สิบต่อสิบเอ็ดครับ โอ้เสิร์ฟจี้ไปไกลลูกนี้โอ้โหยังได้อยู่ขึ้นมาเอ้าล้นแล้วครับตอนนี้เป็นแต้มทางฝั่งหรือเปล่าลูกนี้ยังได้ไหมลูกโขกไปลูกนี้โอ้โหจี้ไปที่ ที่ประตูเอ้าล้นมาอีกโอ้เรียบร้อยครับ สิบเอ็ดต่อสิบครับเสิร์ฟจี้มาลูกนี้ มาครับลูกนี้เน่งโขกไปติดเน็ตครับโอ้โห สิบสองต่อสิบครับ เสิร์ฟจี้มายังได้อยู่ขึ้นมาหนึ่งสองจังหวะ โขกไปลูกนี้โอ้ยเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้ยแต่ว่าล้นมาลูกนี้หนึ่ง โชว์ขึ้นมาสองแล้วก็ลูกนี้โขกไปเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้ยยังเกี่ยวหลังเท้าได้ขึ้นมาหนึ่งสองจังหวะโขกไปลูกนี้อ้าวยังได้อยู่ ทันขึ้นมายังได้อยู่ลูกนี้เน่งโขกหยอดไปลูกนี้โอ้โหแต่ว่ายังเกี่ยวหลังเท้าขึ้นไป อ้าวเรียบร้อยครับตอนนี้สิบสามต่อสิบครับโอ้โหเฮกันสนั่นหวั่นไหวแล้ว โอ้สถานการณ์ชักไม่แน่นอนแล้วครับ
แกไม่ยอมโยง
โอ้โหถือว่าคู่นี้น่าจะพลิกล็อกกันเหลือเกินครับโอ้สถานการณ์ครับ
จะล้มจะล้มไป จะล้มเนี่ยโอ้
ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่แน่นอนแล้วครับ โอ้ฝั่งค่ายสวนสยามพลิกมานำครับสิบสามต่อสิบแต้ม สิบต่อสิบสามครับ เสิร์ฟจี้มายังได้อยู่ขึ้นมาโอ้ช่วงนี้เหลือเกินโอ้เรียบร้อยครับลูกนี้ครับ สิบสามต่อสิบครับจี้มาลูกนี้ยังได้อยู่หนึ่งสองจังหวะขึ้นมาลูกนี้เน่งเรียบร้อยครับลูกนี้โอ้โห สิบต่อสิบสามครับ จี้มาดีทางพี่พรศักดิ์ขึ้นมายังได้อยู่ป่าแต้มโขกไปลูกนี้โอ้โหยังเหนียวขึ้นมาโก้ขึ้นมาเน่งพุ่งมาสวนขึ้นมายังได้อยู่หนึ่งสองจังหวะขึ้นมาป่าแต้มโขกมาโอ้โหยังเหนียวครับโก้ยังได้อยู่ โขกมาหยอดมาโอ้ยังได้อยู่เหนียวเหลือเกินครับขึ้นมาหนึ่งสองจังหวะโขกไปลูกนี้โอ้ไม่ผ่านครับตอนนี้อ่าแล้วครับสิบเอ็ดต่อสิบครับโอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้